สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้นะคะเหล่าซือจะสอนในบทที่ แปด นะคะ ซึ่งวันนี้จะสอนคำศัพท์และบทสนทนาเป็นบทความนะคะ เป็นเรื่องของวันตรุษจีนนะคะ เดี๋ยวจะเป็นคำศัพท์คำไหนนะคะ ที่เหล่าซือจะสอนวันนี้ไปดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบเรียนเล่มสีแดงนะคะ ดูคำศัพท์ใหม่หน้าที่ ห้าสิบแปด ก่อนเลยนะคะ ห้าสิบแปด มีคำศัพท์หลักด้านบนทั้งหมด สิบห้า คำนะคะ เดี๋ยวเราซื้ออ่านให้ฟังนะคะ เด็กๆอ่านตามด้วยนะคะ พร้อมนะคะ ชุนเจีย ชุนเจีย เทศกาลตรุษจีน กั้ว กั้ว ฉลอง ควาย ควาย เกือบหรือใกล้ เต้า เต้า ถึง เทียน เทียน วัน ต้าเจีย ต้าเจีย ทุกคน อี้ฉี อี้ฉี ด้วยกัน ตาสาว ตาสาว ปัดกวาด ฝังเจียน ฝังเจียน ห้อง เปา เปา ห่อ กว้า กว้า แขวน เติ้งหลง เติ้งหลง โคมไฟ เทีย เทีย ติด ชวงฮวา ชวงฮวา ลายประดับหน้าต่าง หงเปา หงเปา อั่งเปา ต่อไปคำศัพท์เสริมนะคะ มีสองคำ ซินเหนียน ซินเหนียน ปีใหม่ ป้ายเหนียน ป้ายเหนียน อวยพรปีใหม่ นะคะ วันนี้คำศัพท์ที่เรียนมีทั้งหมด สิบเจ็ด คำนะคะ เป็นคำศัพท์หลักและคำศัพท์เสริม ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ หน้า ห้าสิบเจ็ด อ่า วันนี้หัวข้อบทคือ ตี่ป้าเคอ หนีเจินเมอกัวชุนเจีย หนีเจินเมอกัวชุนเจีย หนีแปลว่าเธอ เจินเมออย่างไรนะคะ กัว เฉลิมฉลอง ชุนเจีย ตรุษจีน เพราะฉะนั้นประโยคนี้คือเธอฉลองวันตรุษจีนอย่างไร อ่า นักเรียนดูในรูปภาพนะคะ อันนี้เป็นการเฉลิมฉลองของคนจีนนะคะ ในวันตรุษจีนเขาทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบทสนทนานะคะ ระหว่างไมเคิลกับหมิงหมิงคุยกันนะคะ ไมเคิลก็คือไมเคิลนะ เป็นฝรั่งอาจจะไม่รู้ธรรมเนียมจีนนะคะ ไมเคิลก็เลยถามหมิงหมิงว่า ชุนเจียควายเต้าเลอ หนีเจินเมอกัวชุนเจีย นักเรียนสามารถแปลภาษาไทยไปได้เหมือนเดิมนะคะ ด้านบน ชุนเจียควายเต้าเลอ หนีเจินเมอกัวชุนเจีย ชุนเจียควายเต้าเลยก็คือตรุษจีนใกล้จะถึงแล้ว หนีเจินมากัวชุนเจีย เธอฉลองวันตรุษจีนอย่างไร วันตรุษจีนใกล้จะถึงแล้ว เธอฉลองวันตรุษจีนอย่างไร เธอฉลองอย่างไรก็หมายความว่าในวันตรุษจีนเนี่ยทำอะไรบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าพูดแบบง่ายๆเลย อ่านักเรียนสามารถเขียนคำแปลภาษาไทยไว้ได้ ตรุษจีนใกล้จะถึงแล้ว เธอฉลองวันตรุษจีนอย่างไร อ่ามาดูซิว่าหมิงหมิงตอบว่าอะไรบ้างนะคะ มีหลายประโยคเลย เดี๋ยวเราจะดูไปทีละประโยคนะคะ อ่าหมิงหมิงตอบว่าชุนเจียเฉียนอี้เทียนต้าเจียอี้ฉีตาสาวฝังเจียน ชุนเจียคือตรุษจีนนะคะ เฉียนแปลว่าก่อน อี้เทียนหนึ่งวัน ก่อนจะถึงตรุษจีนหนึ่งวัน ก่อนจะถึงตรุษจีนหนึ่งวัน ต้าเจียก็คือทุกๆคนนะคะ อี้ฉีตาสาวฝังเจียน ทุกคนร่วมกันทำความสะอาดบ้าน อ่า ต้องทำก่อนวันตรุษจีนนะคะ เวลาทำความสะอาดบ้าน ก่อนจะถึงวันตรุษจีนหนึ่งวัน ทุกคนช่วยกันทำความสะอาดบ้าน หรือทำความสะอาดห้องนะคะ ได้เหมือนกันเลย มาม่าเป้าเจียวจือ มาม่าคือคุณแม่นะคะ เปาแปลว่าห่อ เจียวจือเรียนไปแล้วนะคะ แปลว่าเกี๊ยว คุณแม่ห่อเกี๊ยว คุณแม่ห่อเกี๊ยว เย่เย่กว่าเติ้งหลง เย่เย่กว่าเติ้งหลง เย่เย่คือคุณปู่นะคะ กว่าแปลว่าแขวน เติ้งหลงคือโคมไฟ คุณปู่แขวนโคมไฟ คุณปู่แขวนโคมไฟ ไหนนายเทียชวงฮวา ไหนนายเทียชวงฮวา คุณย่าติดลายประดับหน้าต่าง คุณย่าติดลายประดับหน้าต่าง คุณย่าติดลายประดับหน้าต่าง我们一起吃晚饭我们一起吃晚饭我们คือพวกเรานะคะ一起คือด้วยกัน พวกเราเนี่ยทานอาหารเย็นด้วยกัน พวกเราทานอาหารเย็นด้วยกัน อันนี้หมิงหมิงเล่าเรื่องของครอบครัวเขานะคะ ให้ฟังว่าในวันตรุษจีนเนี่ยครอบครัวเขาทำอะไรบ้างนะคะชุนเจียเต้าเลอป้าปะมาหมะเกยหว่อหงเปาชุนเจียเต้าเลอป้าปะมาหมะเกยหว่อหงเปาพอตรุษจีนมาถึงแล้วเนี่ยคุณพ่อกับคุณแม่ให้หงเปาก็คืออั่งเปากับฉันด้วย วันตรุษจีนมาถึงแล้วคุณพ่อกับคุณแม่นะคะให้อั่งเปากับฉันด้วยอั่งเปาก็คือซองสีแดงที่มีเงินอยู่ในนั้นนั่นเองนะคะพอวันตรุษจีนมาถึงแล้วคุณพ่อกับคุณแม่ให้อั่งเปากับฉันด้วย อันนี้คือวิธีการเฉลิมฉลองวันตรุษจีนนะคะ ทุกคนก็ต้องทำความสะอาดบ้านก่อน ก่อนถึงวันตรุษจีนนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็จะห่อเกี๊ยว คุณปู่ก็แขวนโคมไฟ คุณย่าก็ช่วยติดลายประดับหน้าต่างให้สวยงามนะคะ เป็นลวดลายแกะ แกะจากกระดาษนั่นเองนะคะ แล้วก็ทานมื้อเย็นด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็จะได้ซองอั่งเปาด้วยนะคะ ในนั้นก็จะมีเงินนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ บทความเกี่ยวกับวันตรุษจีน ต่อไปให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า หกสิบสอง นะคะ หน้า หกสิบสอง ให้นักเรียนจับคู่กับรูปภาพนะคะ จากนั้นเขียนกันเถอะ มีภาษาจีนนะคะ ทั้งหมด หก ตัวตรงนี้ นะคะ ภาษาจีน หก ตัวให้นักเรียนเลือกว่าภาษาจีนเหล่านี้ควรไปอยู่ในภาพไหนนะคะ นักเรียนสามารถดูคำศัพท์ได้จากในเล่มสีแดงได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำที่หนึ่ง อ่านว่าเปียนเผาเปียนเผาแปลว่าจุดประทัดนะคะ จุดประทัดนักเรียนก็ดูว่าภาพไหนคือการจุดประทัด แล้วก็นำภาษาจีนมาเติมนะคะ หรือว่าข้อสอง เยียนฮวา เยียนฮวา แปลว่าจุดดอกไม้ไฟนะคะ นักเรียนก็หาแล้วก็เอามาเติมนะคะ สามารถดูได้จากเล่มสีแดง มีอยู่ในหน้าที่ ห้าสิบแปด และ ห้าสิบเก้า นะคะ ห้าสิบเก้า ตรงนี้ก็จะเป็นคำศัพท์นะคะ ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวันตรุษจีนด้วยนะคะ ต่อไปหน้า หกสิบสาม นะคะ เราซื้อสั่งข้อด้านล่างหัวข้อที่สาม ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยใช้คำกริยาที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เดี๋ยวเราซื้อช่วยแปลให้ก่อนนะคะ นักเรียนจะได้แต่งประโยคได้ง่ายขึ้น การแต่งประโยคนะคะ ง่ายๆเลยให้มีประธาน แล้วก็คำกริยาที่เขากำหนดให้ แล้วก็กรรม นะคะ แค่สามคำแค่นี้นักเรียนก็สามารถแต่งได้เป็นประโยคแล้ว ยกตัวอย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง กว้า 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 แปลว่าแขวน แขวน วันนี้เราเรียนคำว่ากว้าไปด้วยใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะแต่งว่าหว่อกว้าเติ้งหลง ฉันแขวนโคมไฟ แค่นี้ก็ได้แล้ว มีประธาน ประธานคือบุคคล บุคคลกำลังทำอะไรอยู่นะคะ เป็นคำกริยา แล้วก็เป็นกรรม แขวนก็คือฉันแขวนโคมไฟ อะไรแบบนี้นะคะ คำที่หนึ่งแขวน คำที่สองจั่ว แปลว่านั่ง แปลว่านั่ง นักเรียนอาจจะแต่งว่าฉันนั่งรถไฟ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ เป็นประโยคที่สมบูรณ์ แล้วก็อย่าลืมใส่จุดด้านหลังด้วย นะคะ ข้อสองจั่วนั่ง ข้อสามเทีย ติด ติด ติดอะไรได้บ้าง อ่า บทนี้มีอะไรที่ใช้ติดได้บ้างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นลายประดับหน้าต่าง คำขวัญต่างๆ อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสี่ ชื่อกิน ชื่อกินนักเรียนก็แต่งง่ายๆเลยฉันกินเกี๊ยวฉันกินขนมจีบแบบนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมคะต่อไปข้อห้าชี่ไป ฉันไปจุดๆเป็นชื่อสถานที่ฉันไปประเทศไทยประเทศจีนอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ กว้าแขวน จั่วนั่ง เทียติด ชื่อกิน ชี่ไป นะคะนักเรียนสามารถแต่งมีประธานกริยากรรมนะคะทั้งหมดสามส่วน เป็นภาษาจีนนะคะโดยใช้คำเหล่านี้ด้วยนะคะที่เขามีให้ ต่อไปหน้าหกสิบแปดให้นักเรียนคัดลายมืออีกหนึ่งหน้านะคะคัดลายมือหนึ่งหน้าทั้งหน้าเลยนะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานทั้งหมดสามหน้านะคะทำงานให้เรียบร้อยแล้วก็มาส่งด้วยนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะใจเจียนบ๊ายบาย